รายแล้วก็หีวรี คุณสาวงาม ผู้สาวงาม ลูกสาวคอย ผู้งาม ลูกสาวคอย คนผู้งาม นี่คนผู้งาม ผู้สาวเรางาม ลูกสาวแขวงสาละวัน โอ้ยโอ้ยโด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 ย ดึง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 แปดแปดแปดติงดึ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 งติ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 ง
mình chạy
อืม
mình chạy
แปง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  คนติดตามเขาเริ่มขึ้นแล้ว สมองยอดไลค์คนดูก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว เราตั้งใจนะ เราจะตั้งใจ สบายดีครับเดี๋ยวนี้เหรอแม่พูดสักเนี่ย เดี๋ยวตีจะไปตีจะก็เงยตี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เข้ามากดไลค์กดแชร์นั่งวิไลพรได้เด้อ สาวผู้งาม แก้มก็ใหญ่ใหญ่ ดื้อก็ดื้อ
ดื้อ
แปดแปด
ดื้อเท
ดื้อ ดื้อแท้
แน่กวนนี่ นุอันนี้เลย บอลมุกอบอีกก็ยังไม่น่าโหลด
อืม
ก็ยังปอไม่น่าโหลด
อะไร
มุสกอบ
อะหงละหงเดือเลยหงแล้ว
มุสกอบหม้อปะปะตีนปะ
สาวหงดื้อละบ้าผู้บ่าวหงหันได
มันมุกอบโลดมุสกอบมันกอบตะปะตีนปะ ไปนางมิดากันจงไอ้ไอ้อีกอยู่ตรงไหน เฮ้ยเป็นไปเอง
สั่งแซ่ไว้ คนมันใหญ่นะ เบิร์ละหาโลนะ
โกยมากว่าโอ้ยแต่ตู ก็คือดูเดือนนะนะเดือนปลายนงสามโลเจ็ดเนี่ยก็จะเท่าไรแหละบอกเกินหกโลเจ็ดโลแล้ว
อ่าลูกสาวคือเกา ใส่ชุดแต่งโต งามงาม เบิกแต่รูปเอง <laughs> นี่เบิ้ง
เรียกเรียกเอง
นี่ แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน เร็วๆเออ อืมนี่งามแล้ว อืมนางเบิกแม่มันเรียก เบิกแม่มันเลือกมักพริก นี่อันนี้ค่ะ สาวงาม อืม สบายดีสบายดี กดไลค์กดแชร์นะ แก้มใหญ่นี่ <laughs> โอ้ยลูกเด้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  เด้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  เด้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  จะดื้อกันนะ เออ
ตะเกีย
สบายดี เจ็บไหม บอกว่ายังไรยายฮะอีงามนี่ สาววิไลพร แก้มกันใหญ่ๆสวัสดีส่วน
อีโซล่ากำลังสี่เดือนนะ สี่เดือนเต็มเมื่อไหร่เนี่ย
สี่เดือนเนาะ
ที่แปด เอ้ยนั่น
สาวสี่เดือน
เป็นไอ้หอกไอ้หอกเลยหอก นางเอ้ยนางเอ้ย นี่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 
พูดเบิ่งแม่พูด
จ้ะ เออเป็นยังเลย เป็นยังเลย
อืมกินของพริกมันฮะวะพริกเหรอ เฮ้ยสิลินของพริกนี่ลินวะเนี่ยอีกครั้งเนี่ย กินบ่ เออ เออกินก็กินเอา ใหญ่ก่อนยังกิน เลือกมาพริกแนว กิน พอใหญ่ก่อนจะกิน ยังหน่อยกินบ่ได้ ยังหน่อยกินบ่ได้แล้วก็ลิ้นหมกพริกบ่ได้ยันมันเข้าตา สวัสดี อืม นี่ยิ้มนะ ยิ้มนะยิ้มยิ้ม ปากกว้างๆนะเออ เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นั่งเองปะ นั่งนะเพิ่งลองนั่งเองเบิ้งเป็นปะ เออเฮ้อแบบนี้งามเลย บูบลาปีดนั่งแบบนี้นะ
นางเอ้ยนางเอ้ย มึงอยากนอนไหม
ผู้สาวสี่เดือน